เมื่อใดก็เห็นภาพเบลอ
ขอบอกหมอกสักกำ
หวัดดีเปื้อนๆ
วันนี้เราจะปาไปตัดแว่นที่ไดมอนด์อาย
ร้านปก็จะตั้งอยู่ถนนโชตนา
ตรงข้ามสนามกอล์ฟล้านนา
ปาสูเข้าไปพอกัน โอ้โห เปิดประตูเข้ามา
ภายในร้านก็กว้างขวาง
แอร์ก็เย็นช่ำ
แว่นตาเปิ้นก็มีให้เลือกนักขนาด
มีกรอบแว่นแบรนด์ดังมากมายให้เลือกสรร
บอกว่าจะเป็นเซลลูเวตไอซีเบลิน
เฟนดิและอื่นๆอีกมากมาย
ปากันมาเลือก
อันใดก็ใครได้ อันใดก็ใครมี
กว่าจะเลือกกรอบได้เมินขนาดสู
รุ่นนี้ก็ซื้อแว่นฮับฟรีกระเป๋า
เฮาก็มาปรึกษาปัญหาเรื่องสายตา
กับทัศนมาตรหรือคุณหมอสายตาที่มีใบประกอบวิชาชีพ และช่างแว่นมากประสบการณ์
ก่อนอื่นเฮาก็มาตรวจสายตากับเครื่อง
ออโต้รีแฟกโทเมเตอร์
เปิ้นก็ตรวจวัดสายตาแบบคร่าวๆให้เฮาก่อน
สถานีต่อไป
วัดสายตาแบบละเอียดยิบกับเครื่องออโต้พอรอปเตอร์
ปิดม่านเพื่อประสิทธิภาพที่ดี
ในการตรวจสายตาให้มากที่สุดเดียสู
ปะโถนึกว่าหุ่นยนต์ <laughs> ลองใส่เลน
ตึงมามีทรงมีแสงเล็ดลอดเลย วัดสายตาว่าจะเหมาะกับเฮาแค่ไหน
เตียวพอปื้นเรียบปื้นนู
เพื่อเลนเข้ากับตาเฮามากที่สุดหมอถึงจะตัดแว่นให้เนอ
เปิ้นก็มีเลนส์คุณภาพจากหลาย ๆ ประเทศให้เลือก
และที่สำคัญมีบริการหลังการขาย
ดูแลกู้ขั้นตอนประทับใจที่สุดเลย
ไผมีปัญหาเขาแนะนำที่นี้เลยเนอ
รอมาเกิน สองถึงสาม ชั่วโมง
ได้แว่นมาใส่
ขับรถสบายตามากเปิดสิบโมงถึงทุ่ม
ขึ้น เปาะจบ